สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะหนึ่งคันนะ คันนี้เป็น 125R นะผมนะชุดสีก็ประมาณ 85%นะ คันนี้สเต็ปลูกวัยรุ่นชอบแน่นอนนะ อันนี้เป็นลูก 62 ชัก 3 มิลนะผมนะ เครื่องก็ถือว่า 90%นะผมนะ เครื่องเงียบเลยนะ แต่มีเสียงคัดก้อน มีเสียงคัดก้อนก๊อกก๊อกก๊อกไปเปลี่ยนลูกยางเอานะ แต่เครื่องอะไรแบบว่าจีๆเลยผมรับประกันความจบนะคันนี้มาลองขับได้ ดูอะไรก่อน นี่ครับ ประมาณนี้นะ คันนี้ไม่แพงนะ 21,500 บาทนะ ไล่น็อตเลดมานะผมนะโช้คเป็นYS ตัวเหมือนนะ แล้วก็มี Kevlar นะผม นี่ครับ มี Kevlar มา ดูรอบๆก่อน มาดูฝั่งนี้ ประมาณนี้นะผมนะ โดยรวมนะ โอเค มาฟังเสียงกัน นี่นะหล่อๆเลย 21,500 ฟังเสียงเลย มีเสียงคัดก้อนบางๆนะ ท่อเป็นท่อผ่าเปิดกระพือ รับประกันความแรง ระบบไฟขึ้นครบทุกจุดนะ โอเคครับ ใครสนใจก็จิ้มลิงก์หน้า TikTok มาได้แล้วผม สวัสดีครับ